เข้าใจผิดแหมเจ็บใจหลวงพ่อพุทธทาส ไปอ่านหนังสือท่านแล้วกลายเป็นมิจฉาทิฏฐิ ได้โอกาสแล้วรีบลงไปสวนโมกเลย ไปหาท่าน ไปถามท่าน หลวงพ่อครับ หลวงพ่อสอนว่าตายแล้วศูนย์เหรอ ท่านตอบว่าไงไหม คุณเห็นเราเป็นมิจฉาทิฏฐิเหรอ โอ้ยลงไปกราบเท้าท่านเลยนะ เรามันโง่เองอะ อ่าน หนังสือของท่านนะเราไม่รอบคอบ ไอ้นั่นก็ว่างไอ้นี่ก็ว่างไม่ยึดถือไอ้นั่นก็ไม่ยึดถือ ความจริงแล้วยึดถืออยู่เราไม่รู้ ไปกราบท่านเลยนะ แล้วก็ถามท่านอีกประโยคหนึ่ง หลวงพ่อครับ ถ้าผมอ่านหนังสือหลวงพ่อทุกเล่มเลยเนี่ย ผมจะได้โสดาบันไหม ท่านบอกอะไรรู้ไหม ไม่ได้หรอก ต้องปฏิบัติเอา นะ โอ้อย่างนี้ดีนะ อย่างนี้ดี งั้นอ่านตำรับตำราเท่าไหร่นะตำราวิเศษแค่ไหนมันก็ได้แค่นั้นนะ ได้แต่ทรงจำเอาไว้บางทีก็ทรงจำไว้ผิดๆนะอ่านแล้วก็ตีความไปผิดๆอะไรเงี้ย ไปเลยรู้เรามันโง่ นะ อ่าน ธรรมะของท่านแล้วเข้าใจผิด เป็นมิจฉาทิฏฐิหัวดื้อหัวรั้นดีว่าหลวงพ่อไม่ดื้อนะ บางคนมันหัวดื้อหัวรั้น ยึดทิฏฐิมานะของตัวเอง อันตรายมากเลย แล้วเอาไปพูดต่อ ถ่ายทอดสิ่งที่ผิดต่อไปเนี่ยบาปกรรมหนักหนาเลย เนี่ยพอ มาภาวนานะแล้วก็เข้าใจขึ้นมา สิ่งทั้งหลายมันเป็นจากเหตุ งั้นเรามาทำสติปัฏฐาน เรียนรู้กายอย่างที่กายเป็นเรียนรู้จิตอย่างที่จิตเป็นตามรู้ตามเห็นไปเรื่อยๆไม่ใช่ไปดัดแปลงมัน ร่างกายนี้ไม่เที่ยง หายใจออกแล้วก็ต้องหายใจเข้า อยู่ในอิริยาบถนี้แล้วก็ต้องเปลี่ยนอิริยาบถ เคลื่อนไหวแล้วก็ต้องหยุดนิ่งหยุดนิ่งแล้วก็ต้องเคลื่อนไหว เอ๊ะทำไมต้องเป็นอย่างนี้ ทำไมร่างกายนี้ต้องไม่เที่ยง หายใจออกหายใจเข้ายืนเดินนั่งนอนเคลื่อนไหวหยุดนิ่ง ทำไมร่างกายนี้เต็มด้วยความไม่เที่ยง เพราะว่ามันทุกข์ มันถูกความทุกข์บีบคั้น ลองนั่งนิ่งๆไม่กระดุกกระดิกนะจะทุกข์ไม่ทุกข์เดี๋ยวก็รู้เองอะ นั่นจริงๆนะ ธรรมะ แสดงตัวอยู่ตลอดเวลา เราไม่มีสติ ไม่มีปัญญาที่จะรู้เอง อย่างร่างกายเราเนี้ย มันมีความทุกข์แสดงตัวอยู่ตลอดเวลา แต่เราไม่สนใจมัน ทำไมเราต้องนั่งแล้วก็เมื่อยแล้วเราก็ขยับเห็นไหม ต้องขยับตัวอยู่เป็นระยะระยะเนี่ย เพราะมันทุกข์นะ ทำไมเราต้องเปลี่ยนอิริยาบถ เพราะนั่งนานมันก็ทุกข์ยืนนานมันก็ทุกข์เดินนานมันก็ทุกข์นอนนานมันยังทุกข์เลย ทำไมหายใจออกแล้วต้องหายใจเข้าทำไมหายใจเข้าแล้วต้องหายใจออก เพราะว่ามันทุกข์หายใจเข้าเรื่อยๆนะมันก็ทุกข์ เราต้องหายใจออกแก้ทุกข์หายใจออกมากๆก็ทุกข์อีกแล้วก็ต้องหายใจเข้าแก้ทุกข์ เนี่ยพอเรามีสติตามรู้อยู่ในกายเราก็จะเห็นนะ ร่างกายนี้มีความทุกข์บีบคั้นอยู่ทุกลมหายใจเข้าออก ร่างกายนี้มีความทุกข์บีบคั้นอยู่ทุกอิริยาบถ นะ เนี่ยตามรู้ความเห็นไป นี่ทำไมคนทั่วไปไม่รู้ว่าร่างกายมันทุกข์ สิ่งที่มาปิดบังนะก็คือ เรามี movement เราเคลื่อนไหว ความเคลื่อนไหว มันมาปิดบังไม่ให้เราเห็นทุกข์ อย่างพอร่างกายเราทุกข์ใช่ไหมนั่งนานๆมันเมื่อยเราก็ขยับ อิริยาบถคือความเคลื่อนไหวนะเป็นตัวที่ปิดบังทุกข์ของร่างกาย ทำให้เราไม่เห็นทุกข์ของร่างกาย คราวนี้แทนที่ จะขยับไม่รู้เนื้อรู้ตัวนะ ก่อนที่เราจะเคลื่อนไหวรู้สึกหน่อยนะรู้สึกก่อนทำไมเคลื่อนไหวไม่ได้คิดนะรู้สึก บางท่านท่านก็สอนนะว่า เวลาเราจะเคลื่อนไหวนะตั้งคำถามกับตัวเองก่อน ทำไมเราจะต้องขยับนะแล้วก็ตอบตัวเองเพราะมันทุกข์ พอถามตอบเสร็จแล้วค่อยขยับโอ้อย่างนี้เรื่องเยอะไป นะเรื่องเยอะไปรู้สึกเราก็พอแล้วไม่ต้อง นั่งตั้งคำถามคำตอบนะมันเหนื่อย นะเหนื่อย มีนะบางที่ท่านสอนกัน ส่วนมากเป็นสายอภิธรรม ร่างกายทำไมต้องกระดุกกระดิกเพราะมันทุกข์ สอนอย่างนี้ให้ให้คิดไปเรื่อยๆอันนี้มันจะไม่ใช่ยังไม่ถึงวิปัสสนานะ เป็นแค่หัดหมายรู้ ผิดไหมไม่ผิดหรอก แต่ถ้าก้าวไปไม่ได้หยุดอยู่แค่นี้ก็ไม่เจริญหรอก ทีแรกอาจจะหัดหมายรู้ว่าที่เราต้องเคลื่อนไหวเพราะมันทุกข์นะอะไรเงี้ย ต่อไปจิตมันจำสภาวะนี้ได้เห็นร่างกายนี้ถูกความทุกข์บีบคั้นอยู่ทั้งวันเลยนะอย่างนี้ใช้ได้นะเห็นสภาวะแล้ว เราก็จะเห็นนะเวลาร่างกายมีความทุกข์เกิดขึ้นเราจะมีความอยากเกิดขึ้น อยากเคลื่อนไหว นะมีความอยากเกิดขึ้นที่จะแก้ทุกข์เราก็จะแก้ไปเรื่อยๆนะมีทุกข์เราก็แก้ทุกข์ไปเรื่อยๆเนี่ยค่อยรู้ค่อยเห็นนะฝึกไปเรื่อย ต่อไปจะรู้เลยร่างกายเราเต็มไปด้วยความทุกข์ เต็มไปด้วยความไม่เที่ยงนะ เคยหนุ่มเคยสาวเดี๋ยวนี้ก็ไม่หนุ่มไม่สาวอะไรเงี้ย เคยแข็งแรงเดี๋ยวนี้ไม่แข็งแรงนะตามดูไปเรื่อย มีแต่ของไม่เที่ยงมีแต่ความทุกข์บีบคั้นอยู่ตลอดเวลานะ หรือบางคนถ้าสมาธิดีๆจิตตั้งมั่นมีสมาธิดีๆนะ อันนี้จะเห็นอนัตตาได้ เห็นร่างกายนะเป็นแค่ก้อนธาตุ มาประชุมกันนะธาตุดินน้ำไฟลม มาประชุมกัน ตั้งอยู่ในสเปซในอากาศธาตุ แล้วมีธาตุไหลเข้ามีธาตุไหลออกร่างกายไม่ได้คงที่ มีธาตุไหลเข้าไหลออกตลอดเวลา หายใจเข้าหายใจออก กินอาหารขับถ่ายนะดื่มน้ำแล้วก็ขับถ่ายอะไรเงี้ย เห็นมีแต่ธาตุหมุนเวียนไป ไม่ใช่คนไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่เราไม่ใช่เขานะ นี่ถ้าสมาธิดีนะ ก็จะเห็นร่างกายเป็นธาตุที่เคลื่อนไหวเท่านั้นเอง ไม่ใช่คนสัตว์เราเขา นะในเบื้องต้นถ้ากำลังสมาธิเราไม่พอนะดูความไม่เที่ยงดูความเป็นทุกข์ของกายไป หัดรู้ไป ถ้าไม่ยึดกายได้นะได้อนาคา ได้ถึงพระอนาคานะ หมดความยึดถือกายนะ พอหมดความยึดถือกายนะเวลาสติระลึกลงที่กายมันจะเห็นกายนี้ว่าง เมื่อก่อนหลวงพ่อพุทธทาสนะท่านชอบพูดถึงความว่าง พวกที่เรียน อภิธรรมนะโจมตีท่านเลย ท่านชอบพูดบอกทำงานทุกชนิดด้วยจิตว่าง พวกที่เรียนปริยัติมากๆนะบอกสอนผิด จิตไม่เคยว่าง จิตต้องมีอารมณ์เสมอ นี่ ไปจับผิด ความจริงที่ท่านบอกว่างนะมันว่างจากความเป็นตัวเป็นตน ว่างจากความเป็นคนสัตว์เราเขา มันไม่ใช่ว่างเปล่านะที่ว่าว่างว่างอ่ะ ว่างจากความปรุงแต่ง ว่างจากความเป็นตัวตนนะ ว่างจากความเป็นคนสัตว์เราเขามันว่างอย่างนี้ งั้นอย่างเราภาวนานะเราเห็นกายนี้ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเนี่ยเห็นเต็มภูมิแล้วเนี่ย จิตหมดความยึดถือในกายนะ ไม่จะเห็นกายว่าง ไม่ใช่ว่างเปล่า กายนี้ยังเกิดดับหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงไปตามเหตุปัจจัยของมัน แต่มันว่างจากความเป็นตัวตนบุคคลสัตว์เราเขามันว่างตรงนี้ เพราะฉะนั้นอย่างบางคน ได้ยินคำว่าว่างแล้วก็ทำใจให้ว่าง พวกที่อ่านหนังสือเซนนะ แล้วอ่านแล้วไม่ดีอ่านอ่านได้ไม่ดีไม่รอบคอบนะ จะไปติดว่าง มองอะไรก็เนี่ยทำใจเดี๋ยวทำให้ดู ไม่เห็นยากเลย ทำมาตั้งแต่เด็ก แล้วมันก็โง่อยู่แค่นั้นแหละ มันไม่ได้เดินสติปัฏฐานไม่ได้เดินวิปัสสนา มันคนละว่างนะ ว่างที่บิ้วขึ้นมาเนี่ยว่างจอมปลอม งั้นบางทีอ่านหนังสือนะ อ่านหนังสือว่างว่างว่างมันไม่ยึดไม่ยึดแล้วใจมันว่างขึ้นมา อย่างว่างเก๊ พ่อทำมาแต่เด็กแล้ว